แหวกนิดนึงเพราะว่าเป็นหนังใหญ่แล้วแหละ Mega Monster Battle Ultra Galaxy ภาคกำเนิดอุลตร้าแมนซีโร่อันนี้ชื่อไทยมันเขียนเป็นหนังที่สืบเนื่องมาจากซีรีส์ก่อนหน้านั้นคือ Ultra Monster Galaxy มั้งเนื้อเรื่องมันเล่าเกี่ยวกับมนุษย์ดาวอุลตร้าก็อยู่อย่างสุขสบายดี แต่ว่ามันมีไอ้นักรบอุลตร้าแห่งความมืดคนหนึ่งเขาถูกปลดปล่อยออกมาจากคุกในอวกาศ แล้วก็แบบโกรธแค้นมากๆเลยก็เดี๋ยวจะมาเอาคืนจะมาล้างแค้นลงมาที่ดาวอุลตร้าแมนแม่งขนกันมาทั้งดาวเลย ทั้งดาวแม่งมาลุมไอ้เบเลียวมาลุมพี่แกคนเดียวไม่เอาไม่ลงเลยโคตรโหดโคตรเก่งจนเบเลียวแม่งไปเอา plasma spark ดาวก็กลายเป็นแช่แข็งเพราะว่าไม่มีแหล่งความร้อนเหลืออุลตร้าแมนเบบิอุสคนเดียวเขาก็เลยต้องไปตามหาลูกครึ่งมนุษย์กับเอเลี่ยนเลบลัดซึ่งก็คือพระเอกในทีวีซีรีส์เรื่องนั้นอ่ะเขาเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนที่งัดกับเบเลียวได้อะไรเงี้ยแล้วก็ในดาวที่แบบว่างขวางห่างไกลมีอุลตร้าแมนคนหนึ่งที่แบบฝึกหัดอยู่ก็คืออุลตร้าแมนซีโร่ของเราที่เป็นเด็กเส้นเรียกอุลตร้าแมนซีโร่ก็มาเป็นกำลังสำคัญในการแบบต่อสู้เพื่อแย่งชิงดาวอุลตร้าคืนมากับอุลตร้าแมนเมบิอุสนั่นเองนะครับ
อุ้ยชอบมากห่างหายจากอุลตร้าแมนมานานไงแล้วเราได้เห็นดาวอุลตร้าแบบชัดๆอะแล้วก็มันสู้กันอะแล้วก็ชอบเหมือนกันนะ
คิวบูเรื่องนี้ไม่โคตรมันอุลตร้าแมนกระโดดหมุนตัวเตะชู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 แบบเกือบจะเป็นกำลังภายในแล้วอ่ะ
ใช่